ลิโอเนลเมสซี่เตรียมต่อสัญญากับบาร์เซโลนาอีก 2 ปี ก็ข่าวมาล่าสุดครับ เป็นสื่อทางคารินาเซครับรายงานว่า ลิโอเนลเมสซี่ครับเตรียมต่อสัญญากับบาร์เซโลนาอีก 2 ปีแล้วครับ จากจะหมดในปี 2021 แล้วครับ จะต่อไปอีก 2 ปีก็คือจะหมด ในปี 2023 แล้วครับ ต่ออีก 2 ปีแล้วครับ ซึ่งคารินาเซรายงานล่าสุดครับว่าหลังจาก หมดสัญญา 2023 แล้วครับลิโอเนลเมสซี่จะไปอยู่ครอบครัวที่ไมอามี่แหละครับ ซึ่ง ข่าวรายงานมาจากคารินาเซเป็นสถานีวิทยุของคาตาลันแหละครับในเมืองบาร์เซโลนา ซึ่งในเกมล่าสุดครับ เห็นภาพของลิโอเนลเมสซี่ในจบเกมเสมอกับทางเอบา 1-1 ครับ หลายข่าวจับจ้องทีเดียวครับ ซึ่งหลายสำนักข่าวแล้วครับรายงานว่าลิโอเนลเมสซี่ไม่มีความสุขกับทางบาร์เซโลนาแล้วครับ ไปรายงานว่าเมสซี่ส่ายหัวด้วยครับว่าไม่มีความสุขที่จะต่อสัญญากับบาร์เซโลนาครับ ซึ่งกานาเซก็ออกมารายงานล่าสุดครับว่าลิโอเนลเมสซี่เตรียมจะหลด สัญญาปากกาใหม่แล้วครับกับทางบาร์เซโลนาอีก 2 ปีครับ ไปจนถึงปี 2023 แล้วครับ ก็ต้องดูต่อไปแล้วครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่ต่อสัญญาไปอีก 2 ปี แล้วก็จะอยู่กับบาร์เซโลนาอีก 2 ปีครับ มาดูข่าวต่อมาแล้วครับสำหรับเอริกการ์เซียครับ มีนักข่าวอย่าง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่าบาร์ซ่าเตรียมปิดดีลเอริกการ์เซียในช่วงมกราคมนี้ครับ เนื้อข่าวจะเป็นไรมาดูนะครับ มีนักข่าวอย่างฟิลิโอโรมาโน่ครับนักข่าวชื่อดัง แห่งของอังกฤษแหละครับรายงานว่าบาร์ซ่าเตรียมปิดดีลเอริกการ์เซียครับกองหลังจอมแกร่งของแมนซิตี้ในเดือนมกราคมนี้ครับ ถือว่าเอริกการ์เซียเป็นเด็กเก่าของบาร์เซโลนาเลยครับเคยเป็นเด็กปั่นในศูนย์ฝึกลามาเซีย ซึ่งมกรานี้บาร์ซ่าเตรียมปิดดีลกับทางเอริกการ์เซียครับแล้วก็เตรียมคุยสัญญา เจรจากับทางแมนซิตี้ครับ สัญญาของเอริกการ์เซียจะหมดในมกราคมนี้ครับ โดยสื่ออย่างฟาบริโอ โรมาโนโดยรายงานว่าบาร์ซ่าเตรียมยื่นข้อเสนอให้แมนซิตี้พิจารณาในมกราคมนี้และเตรียมปิดดีลในช่วงมกราคมนี้ครับ ที่จะถึงอีกไม่นานนี้นะครับเอริกการ์เซีย ไม่น่าจะพลาดครับสำหรับบาร์เซโลนาในมกรา มาดูข่าวต่อมาครับสำหรับคาร์เลส อาเลนญาครับกองกลางดาวรุ่ง มีข่าวออกมาจาก IC1 แหละครับรายงานว่าคาร์เลส อาเลนญาเตรียม โดนปล่อยยืมตัวในช่วงมกราคมนี้ครับ ซึ่งมีทีมอย่างเกตาเฟ่ครับสนใจติดต่อมาเตรียมได้ยืมตัวคาร์เลส อาเลนญา ยืมใช้งานในช่วงมกราคมนี้ครับซึ่งนักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่ครับในยุคของทางโรนัลด์ คูมัน อเลนญา โดน บี้ตำแหน่งนะครับโดยมีตำแหน่งอย่าง แฟรงกี้ดิยองมิเลมปานิต แล้วก็ซิโกบุตเกตครับแล้วก็มิกกี้พุทโดยทางอเลนญาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่ครับ ซึ่งนักเตะ จากฤดูกาลที่แล้วยืมตัวเบติสมีโอกาสได้ลงเล่นแล้วมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมเลยครับมาฤดูกาลนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นซึ่งมีทีมอย่างเกตาเฟ่ครับที่จะรอรับตัวในช่วงมกราสำหรับกาเลสอาเลน